Chang Music Connection Presents ROCKVILLAGE
สวัสดีครับ พวกเราลาบานูนนะครับ คอนเสิร์ต rockvillage วันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ อยากให้ทุกคนมาชมนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูเพราะวันนั้นพวกเราลาบานูนมีอะไรพิเศษใหม่ๆ นอกจากเพลงเชือกวิเศษ พลังงานจนศึกษานารี
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นก็ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดี อย่างนี้ไม่ความหวังยังไงความจริงแล้วต้องการอะไร
แล้ววันนั้นจะเป็นวันแรกที่พวกเรามีซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราลาบานูนจะร้องกันสดๆที่แรกเลยตรงนั้นเป็นเพลงใหม่ของพวกเราลาบานูนนอกจากเพลงใหม่แล้วพวกเราลาบานูนผมนะครับจะไปแจมกับพี่ๆ Big Ass ด้วย
มันคือบทเพลงรักของความพ่ายแพ้
ส่วนเพลงอะไรนั้น 13 กุมภาพันธ์ต้องไปชมกันนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
เสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ที่เมืองไทย GMM Live House at Central World ชั้น 8 บัตรราคา 700 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาและเว็บไซต์ gmmlive.com สนับสนุนโดย